สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง มา มาพี่น้อง กินข้าวพี่น้อง กินข้าวเย็นพี่น้อง
กูบ่ไป เขาสิกินหยัง
กินข้าวแลงเด้อพี่น้อง นี่กินข้าวแลง นี่ข้าวเย็น ข้าวเย็นอีหลีเลยพี่น้อง มาเด้อ มากินนำบ่าวเสริฐ แชลแนล
ได้แล้วพี่จวน
มาแซ่บๆ นำบ่าวเสริฐ บวงจะบ่
ยังไม่ใช่บวง
นี่ แบ่งมัน แบ่งมันถุงหนึ่ง แม่ถุงหนึ่ง หรือว่าแบ่งมัน มันกับข่อยคนละครึ่ง
แกงหัวปลีพี่น้อง ใส่
จ้า อยู่บ้าน มึงอยู่ไหนคะ
ใจเย็นๆ ลูกพี่
อะไร ใครคือลูกพี่ หนูไม่ใช่ลูกพี่ หนูคือน้อง
กินน้ำ กินน้ำ ไออ่ะ
นี่ได้แนวกินแซ่บ คือหยัง
นี่ ข้าวต้มมัด แม่ห่อข้าวต้มมัดมาให้กิน แต่เป
ข้าวต้มมัด แห้งยัง
ไม่แดกคุณพี่ไอ้จวน
ไอ้แห้งยัง กระดูกยัง
เวลากินเวลานี่ไก่ บักหลามักปีกไก่นี่เลย นี่ มากินก็มากิน บ่ ถ้าจวนบ่กินข้าว มันบ่เคยกินดอกข้าวเช้า ข้าวแลง กินแต่ข้าวเที่ยงก็ยังอ้วน
มันบ่กินมันก็อ้วนแล้วมัน กินอะไรก็อ้วน เราจะกินข้าวหุง
เราบ่กินแล้วก็ใหญ่คือเก่าแล้วอะ
ข้อยกินข้าวหุง
อ้วนเลย
คนตัวใหญ่กิน กินบ่กินก็ใหญ่ นี่อย่างต้นจังเทิง
เห็นไหมลูกว่าใหญ่เริ่มอ้วนแล้ว
ตัวพ่อใหญ่ แม่บอกพ่อใหญ่อ้วน เออ
เออ ตื่น
กินยาแล้วเนี่ย อันนั้นยาเป็นกรวดนั่นเอง
เยอะยังบอก
ตัวนี้ขาวเฮา
มึงกินบ่ไปนี่กูงามเอง
กินเลย กินเลย เวลามา
กินเนื้อมัน กินเนื้อ
กินเลยดิ
ชื่อเอ็นมื้อนั้นโลละ 100 มักแปลก
แล้วนี่
บูดแล้วทิ้ง
โลละร้อย ใช่ โลละ 100 โลหนึ่ง 200 300 เออ แสน 30,000 โล 200 พัน
อืม
โล 200
ฮ้อน
โล 240 บาท
เออ
ช่อง
ของนมไม่เตรียมรับเพิ่มไปใหญ่ไปอ่ะไปเท่าไปผ่าบางกระทูกระทู
อันหนึ่งคนบางน้ำตะโกอาจารย์นะมูตะดุงนะ
ไม่อย่างไม่ต้อง
เรา
ไม่
เด็กก่อน
คิดก่อนว่าอยากกินอย่าง
บ่
เอาสิ
เอาไปไปปเนี่ย
เบะใบเนียได้ก่อน
แนว
เอ๊ะ
นอนนาก็ม่วนมันนอนนา
ตั้งบางนมมันเบะใบเนียได้ก่อนเบะตะใบดองเบะตะบนเนียผ่า
ไปเท่า
บ่มันยังหรอกการกันแล้วมันจะพระคือกันด้วย
ไอ้ข้าวทุ่งกันไปบางโอ้น้ำผ้าตีอะไรไปมูดู
แต่ไอ้ แต่ไอ้บ่ได้บางนมแต่ละเอียด
อาจารย์พระบางเจ้าคือเอ็นแต่บางอะไรอ่ะเอาทองเฮ็ดทองมันวิ่งแตนได้ไปคือเขา
ตัว
ไปอ้อย
ไอ้ไรเชื่อเยอะจะเจ๊
เออไม่ได้หายี่สิ
คืออะไรวะ
ไม่เยอะจะเกิด
หายังวะ
เนี่ยเอ็นเขาอีกคนตามเจ้าเจ้า
ทำไมเวลามีอะไรต่างๆอะไรกินหาผัก
เฮ้ยได้ชิ้นแหงนี่
ยังอยู่ตรงไหน
ลูกตายหรอ
มันไม่จะตอน
เชียร์หายังไม่ได้ปะ
เกี่ยให้ยังไม่ไหล
ถ้า
กินอย่างเดียว
ตรงนั้นมันมอง
มันตื่น8 โมงมาแล้วนี่ยังหมด
ไป
โอ้โหมองหน้าเขา
โอ้
ใบมองนะ
เดี๋ยวตรงนั้น
เออเสร็จบ้านนี่
เทียนเออแม่เป็นใหญ่มากินข้าวอ้าวแล้ว
ยังกลัวยังกิน
พ่อกินข้าวเอ้ยพ่อกินข้าวสวัสดีครับพ่อยัง
เป็นครับ
กินเนื้อครับ
กินเนื้อครับ
มาเด้อสิไอเคียนกำลังโฉด
แม่
เนี่ยเจ้าหูข้าเจ้าเราเจ้ากินน้ำพริก
เอาเรียนกินหมูกรอบ
ฮะ
มาแซ่บๆโอเคพี่น้องทำเนี่ยบ๊ายบาย
ไอ้ยังกินหมูกรอบ
เอา
ไอ้กินหมูกรอบ
ข้าวเหนียวกับน้ำพริกกินไม่ได้แม่ไอเดี๋ยวค่อยกิน
เป็นอย่าง
ลังเงียน
แม่ไออยู่
ก็กินเองก็ได้
อันนี้นะไปมื้อเช้าเนี่ยของมันกินแน่
ไป
แซ่บปะ
ๆเพิ่งเลิกงาน <coughs> เลิกงาน